ตือฮวนปู่พันปี ร้านนี้มีแต่ของอร่อย ชื่อปนิดจ้า และชื่อร้านตือฮวนปู่พันปีจ้า อ๋อ ตือฮวนมันเป็นอาหารโบราณ หากินยาก
เปิดร้านมากี่ปีแล้วครับผม
เฉพาะตรงนี้ก็10 กว่าปีละ สมัยก่อนเคยขายอยู่ที่ตลาดสามย่านเก่า
ครับผม
บังเอิญว่า สามีเกิดอุบัติเหตุ ไม่สามารถจะค้าขายได้ก็เลยเลิกไปพักหนึ่งนี่เจอพักพวกเพื่อนฝูงบอกโอ๊ยทำอาหารอร่อยทำไมเลิกกลับมาทำใหม่สิก็เลยกลับมาทำใหม่น่ะ ตรงนี้10 กว่าปีแล้วเพิ่งเริ่มใหม่
ที่ร้านมีเมนูอะไรขายบ้างครับ
อ๋อมีตือฮวน แล้วก็ตือฮวนจุกปี้ ข้าวหมูแดงปอเปี๊ยะสด ก๋วยจั๊บ เกาเหลา บะหมี่หมูแดง ที่นี่ขายดีๆ ก็จะมีตือฮวน
อ่า
ข้าวเหนียวตือฮวน ข้าวหมูแดงปอเปี๊ยะสด
ตือฮวนนี่มันใส่อะไรบ้างครับ
เครื่องในหมูทุกชนิด
อืมแล้วก็ใส่
ในนั้นน่ะข้างในมีทุกชนิด ถ้า
ผักไหมครับ
ใส่ ผักกาดดอง
ผักกาดดอง
แต่ละรายการก็ธรรมดาธรรมดาก็60 บาท แต่ถ้าพิเศษก็70ปอเปี๊ยะสดก็45 บาท
ครับผม
ข้าวเหนียวก็จานละ50 บาท กลับบ้านก็ใส่กล่องก็ราคาเดียวกัน แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเพิ่มมีหน้าร้านก็จะมี สาคูแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อเพิ่มมา2 รายการ
ครับผมครับวัตถุดิบทางร้านนี่เราเป็นคนเลือกเองหมดเลยใช่ไหมตั้งแต่
เลือกเองซื้อเอง ล้างเองคัดเองหมดทุกอย่างปรุงเองทำเองผักกาดดองเราก็คัดอย่างดี ดองให้มันได้ที่มันจะได้เปรี้ยวอร่อยหอม ให้ไม่ได้ที่มันก็ ต้มแล้วมันก็จะแบบ ไม่หอมไม่อร่อย หมูก็สดทุกวันซื้อทุกวัน ไม่ได้ซื้อมาเก็บเอาไว้หรือว่าช่องฟิตอะไรไม่มีวันต่อวันเลย
แล้วผลกระทบที่เกิดจากโควิดเนี่ยเราได้รับปัญหามากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่ค่อยจะได้รับเท่าไหร่นะ เพราะว่า จากที่ว่าเขาไม่มากิน แต่เขาก็ใช้ซื้อทางออนไลน์มั่งเลย
เพราะเราก็ปรับตัวใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็เขาก็มาซื้อกลับบ้าน
ปรับตัวไปขายออนไลน์ส่วนใหญ่
ใช่ ร้านตือฮวนปู่พันปีตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 1099 ถนนพระราม 4 ตรงข้ามคริสตจักรสะพานเหลือง เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าไปถึง 4 ทุ่ม
ฝากช่องทางการซื้อหน่อยครับ
ค่ะ มีโรบินฮูดไลน์แมน แก๊ปอะไรพวกเนี้ยมันก็มี
แล้วเบอร์ติดต่อทางร้านนะครับ
อ๋อ มี 088 775 6577 ร้านตือฮวนปู่พันปีของป้านิด ตือฮวนปู่พันปี ร้านนี้มีแต่ของอร่อย